สวัสดีครับ วันนี้พี่มหาจะมารีวิวแผงโซล่าบ็อก นะฮะแผงโซล่าบ็อกของมหาโซล่าบ็อกขนาด สามพัน วัตต์นะครับ แผงโซล่าบ็อกขนาด สามพัน วัตต์ นะฮะประกอบด้วยอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะฮะก็จะมี อินเวอร์เตอร์นะอินเวอร์เตอร์ MHA นะ สามพัน วัตต์นะฮะ สามพัน วัตต์ แล้วก็ charger นะสามสิบ แอมป์นะ แล้วก็เบรกเกอร์ สามสิบ แอมป์ สองตัวนะครับ แล้วก็มีจุดต่อของ terminal ของต่อจากแผงโซลาร์เซลล์ หนึ่งช่อง แล้วก็จุดต่อไฟ เอาไปใช้งาน ดี ซี สิบสอง โวลต์หนึ่งจุดนะฮะ แล้วก็ที่เสียบปลั๊กไฟ บ้านเราเนี่ยไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะสามช่อง หนึ่ง สอง สาม สามช่องครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมี สาย สายแบตเตอรี่ นะที่เป็นสายใหญ่ นะสายใหญ่นะตัวนี้ สายใหญ่แล้วเป็นตัวคีบหนีบนะครับทำไมต้องเป็นสายใหญ่ สายแบตเตอรี่มหาโซล่าบ็อกเราเน้นการนำกระแสไฟ ให้ได้มากนะได้ได้มากกว่า เราถึงเลือกใช้ สายไฟที่โตและก็เส้นทองแดงที่ใหญ่นะครับ ก็จะนำกระแสไฟได้ดีกว่าสายเล็กๆนะครับตัวนี้ นะฮะ การชาร์จประจุก็จะเร็วนะฮะการนำไฟก็จะ ได้ตามความต้องการของเรา นะครับ โอเคแล้วก็มาดูว่าวิธีการต่อ แผงมหาโซล่าบ็อกเราจะต่อยังไงนะฮะก็รีวิวการต่อให้ดูว่าจะต่อยังไงได้บ้าง นะครับ ก็จะมี อันดับที่หนึ่ง เช็คดูนะเบรกเกอร์ สองตัว ต้องอยู่ตำแหน่งลงนะก็คือเรียกว่า off หรือปิดไว้ก่อนเนี่ยปิดไว้ตำแหน่งปิดนะสองตัว นะครับสองตัวปิดไว้เลย ครับ แล้วก็ต่อที่ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็เป็นสายพ่วงง่ายๆเราแบตเตอรี่มีอยู่สองขั้ว นะมีแดงกับดำแดงก็คือบวก ดำก็คือลบนะ แบตเตอรี่สิบสองโวลต์ สิบสองโวลต์แปดแอมป์อันนี้ที่จะมาใช้นะครับ แผงชุดบล็อกมหาโซลาร์บล็อกตัวนี้ขยายได้ถึงสาม ร้อยเก้าสิบวัตต์นะแผงโซลาร์เซลล์นะก็แล้วแต่อัตรากำลังแล้วแต่ที่เราจะเลือกใช้ว่า ขยายได้เท่าไหร่นะอยู่ที่เราอยู่ที่โหลดการใช้งาน นะครับ เอามาเริ่มต่อเลยนะครับ ต่อ เหนียบที่ ลบก่อนนะ อ่าขั้วลบก่อน อ่าอันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะเป็นไฟกระแสตรงไม่ช็อตครับ อ่า เนี่ยจับแล้วไม่ช็อตนะไฟกระแสตรง อ่าอันนี้ ก็หนีบที่ขั้วบวกนะครับ อ่า ครับนี่อยู่ที่ขั้วบวกแล้ว นะครับ ก็จะมีแผงโซล่า ที่เราจะเลือกใช้วันนี้ก็แผงแผงโซล่าขนาด ยี่สิบ วัตต์นะครับ ยี่สิบ วัตต์แผงโซล่าขนาด ยี่สิบ วัตต์ นะครับแผงโซล่าขนาด ยี่สิบ วัตต์เป็นแบบ mono นี่ก็คือเซลล์โซล่าของเรา นะครับ ตัวนี้การติดตั้งก็คือเอาไปรับแสงจากแสงแดดที่มีสว่าง จากแสงพระแสงแดดตรงๆอ่ะจะให้อยู่ใต้ ไอ้ร่มเงาไม้นะครับก็ให้อยู่ที่กลางแจ้งเอาง่ายๆคือกลางแจ้ง กลางไร่กลางนานะอย่าให้อย่าแดดร่มลมตกก็อย่าให้มันเงาทับ ที่แผ่นนี้นะก็ทำให้การนำแสงตก พลังงานไม่ดีนะครับ เอาง่ายๆการวางแผงโซลาร์เซลล์ก็คือให้เรานึกถึงว่าตากเสื้อผ้าเนี่ย อะไรที่มันจะได้แดดรับแดดได้ตรงๆอ่ะ ให้หันแผงโซลาร์เซลล์ไปรับแดด นะครับคือทิศตะวันตกเฉียงใต้นะ ลักษณะนี้นะมันจะได้แดดที่เต็มที่ จุดต่อ terminal ที่เขียนว่าต่อแผงโซลาร์เซลล์นะแกะพลาสติกออกขึ้น นะครับก็ เอาสาย เข้ามาใส่เลยหางปลานี้เสียบเข้าไปเลย ไม่ไม่ขันสายก่อน นะ ใช้แค่ควง แบนหรือแจกขันก็ได้ครับขันพอตึงๆมือ นะ ขันพอตึงๆมือ นะครับ ขันได้เลยไม่ต้องกลัว นะครับอันนี้ผู้หญิงก็ทำได้ครับตัวนี้ แล้วก็ปิดฝากดลงที่เมื่อเราต่อแผงโซลาร์เซลล์เสร็จแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาดูว่าเบรกเกอร์ ที่อยู่ตำแหน่ง ลงอ่ะก็คือแสดงว่า off อยู่ทุกตัวอยู่นะครับ ก็ให้เราเปิดด้านซ้ายมือก่อนนะฮะนี่ด้านด้านนี้ฮะ คือของเบอร์ มันจะเขียนว่าเบอร์หนึ่งของแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่ นะตรงจุดนี้จะไม่เขียนรหัสบอกอยู่ นะแล้วก็ยกขึ้น ยกขึ้นก็จะมีรูปแบตเตอรี่ขึ้นแล้วนี่ไฟหน้าตัวเลขขึ้น สถานะหน้าจอนะครับแสดงว่า ตัว charger อินเวอร์เตอร์ เริ่มทำงานแล้วครับตัวนี้แล้วเราก็มายกเบรกเกอร์ของแผงโซลาร์เซลล์ ให้เข้ามาโซลาร์เซลล์ก็จะจ่ายไฟเข้ามานะ ก็จะมีเห็นไหม ก็จะมีรูปแสงอาทิตย์ขึ้นนี่ฮะเป็นแสงอาทิตย์ขึ้น อ่าเห็นไหม อ่าจะมีรูปแสงอาทิตย์พระอาทิตย์ขึ้นไปหาแบตเตอรี่ ก็แสดงว่ามันกำลังชาร์จไฟเก็บประจุไฟเข้าในแบตอยู่นะครับคือ การทำงานมันจะทำงานร่วมกับแบตเตอรี่นะตัวนี้ นะครับ จุดไฟที่จะจ่ายเอาไปใช้งานก็คือมี ปลั๊กไฟสามตาสองร้อยยี่สิบโวลต์ นะเสียบได้สามช่องแล้วก็ไฟ ดี ซี สิบสองโวลต์ตัวนี้ เราจะมาทดลองใช้ได้กับอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ นะ อันดับแรก จะให้ใช้ พัดลมนะ พัดลม พัดลม พัดลมตัวใหญ่เลยนะนี่ ใส่เลย นะครับ พัดลมตั้งพื้นเราเนี่ยนะ เปิดเลย พัดลม เนี่ยเปิดพัดลมให้เย็นเลยนะครับพัดลม อันนี้เรากำลังเปิดพัดลม ก็ เป็นพัดลม เอ ซี สองร้อยยี่สิบโวลต์นะแล้วก็มาใส่พัดลม ดี ซี นะฮะ ดี ซี สี่นิ้ว นะครับเป็นไฟสิบสองโวลต์ เป็นไฟสิบสองโวลต์เนี่ย นี่ตรงจุดจ่ายไฟสิบสองโวลต์ก็คือสีแดงกับสีแดง สีดำกับสีดำนะครับเสร็จเรียบร้อยมาเปิดพัดลม นะครับ เปิดพัดลมอ่าพัดลม พัดลมทำงาน สิบสองโวลต์นะฮะแรงมากแรงมาก เรามาดูว่าจุดที่เราจะใช้ต่ออีกจุดหนึ่ง ก็เป็นจุด ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ชาร์จโทรศัพท์ โทรศัพท์นี้ใช้กับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ก็ได้ นะครับชาร์จที่ปลั๊กไฟเลยนะครับ เนี่ยปลั๊กไฟเลยเลยนี้ เสียบไปเลย โอ้ เอาอีกก่อน อ่าชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ กรณี เราไม่ได้เอาหัวชาร์จมา เราก็ชาร์จที่ ช่อง ยู เอส บี ช่อง ยู เอส บี ปึ๊บ อ่า ยู เอส บี ครับ มันจะมีหลอดไฟตัวนี้ช่องสองร้อยยี่สิบโวลต์ ใช้กับหลอดไฟบ้านเราก็ได้แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ก็ได้นะครับอันนี้ผมจะเสียบไฟ แอล อี ดี ให้ดูนะครับก็ สว่างนะก็สว่างจ้าเลยตัวนี้ เซฟพลังงานได้ด้วยตัวนี้นะครับ เมื่อเราเปิดมหาโซล่าบ็อกซ์ของแผงโซล่าบ็อกซ์ขนาด สามพัน วัตต์ เราจะสามารถใช้ตั้งแต่ หลอดไอ้หม้อหุงข้าว หลอดไฟ พัดลมนะครับ ชาร์จโทรศัพท์ แล้วก็คอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ พัดลม ดี ซี แล้วก็ สว่าน สว่านไฟฟ้า สว่านไฟฟ้าก็ได้นะครับ สว่านไฟฟ้าได้เลย ตัวนี้สำหรับช่าง นะครับ ก็ มหาโซล่าบ็อกซ์เราเพิ่ม แผงได้ตามโหลดที่เรามีอยู่ ที่เราต้องการใช้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจ อย่างไรที่จะเพิ่มแผงหรือเพิ่มแบตเตอรี่ ให้ ติดต่อสอบถามแอดมินหรือลิงก์ใต้คลิป นะครับ สวัสดีครับ